Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Kookkik Chic Chic นะคะ วันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้ากันโทนนี้เลย เป็นโทนที่แบบแต่งหลักสิบแต่สวยหลักล้านนะคะ บอกเลย ก็คือเป็นโทนแดงเบอร์กันดี้ที่ใช้ lipstick ซองละ สี่สิบเก้า บาทแค่นั้นเองนะคะ คลิปนี้ no sponsor นะคะ คือต้องบอกว่าเป็น look ที่แบบซับซาเปรี้ยวจี๊ดแซ่บเผ็ดร้อนมากนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ มาวันนี้แช่ฟองน้ำคือเตรียมพร้อมมาก วันนี้ต้องฟาดต้องปังเท่านั้น กูจะใช้รองพื้นของเอสเต้นะคะ ลงไปเลย ก็จะประมาณนี้แล้วก็ จะเกลี่ยไว้แบบนี้ก่อน นี่ให้ให้เหมือนแบบทั่วๆหน้า ตบไปเลยค่ะ ปัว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  สำหรับคนที่แต่งตามแล้วบอกว่าแต่งแล้วไม่เห็นได้แบบนี้เลย ก็สู้ๆนะ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไง คือพยายามแบบฝึกบ่อยๆแล้วกันเนาะ การแต่งบ่อยๆอ่ะเหมือนการแบบฝึกฝีมือเราไปในตัวนะคะ แล้วก็เหมือนเราจะจำอ่ะ คือแต่งบ่อยๆมันจะชินกับกับกับรูปหน้าเราอ่ะ คือแต่งไปแต่งไปทุกคนก็จะรู้แบบเอ้ยตรงนี้บกพร่องตรงไหน ตรงนี้ต้องเพิ่มอะไรอะไรประมาณเนี้ย จุดนี้ต้องแก้ตรงไหน กูจะลงเอสเต้แบบบางๆนะ แล้วก็จะใช้รองพื้นที่แบบสีเข้มแบบอมเหลือง นี่นะคะเป็นคอสเม่กูจะใช้แบบนิดเดียวไว้กลบรอยสิวแค่นั้นเอง แค่นี้ แค่นี้จริงๆ แล้วก็กุ๊กจะใช้แทนคอนซีลเลอร์แล้วก็ใต้ตา ที่จริงอันนี้ฟองน้ำมันใหญ่ไปนิดนึง <laughs> เพิ่งแช่น้ำแล้วมันพองอ่ะ
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the
ทำไมถามว่าทำไมไม่ใส่ไม่ใช้ <laughs> ไม่ใส่คอนซีลเลอร์นะคะ ก็เพราะว่าไม่ได้ซื้อ คือคอนซีลเลอร์ก็มีหลายตัวที่มีอยู่นะคะ แต่คือแบบปกปิดไม่ดีก็เลยไม่ใช้ไปเลย เดี๋ยวเราซื้อใหม่ก่อนเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมหน้าก็จะได้ประมาณนี้ ปัญหาของกูก็คือคอดำ กูต้องใช้รองพื้นที่มีสีขาวขึ้นมาในการลงคอเพื่อจะให้เท่ากับหน้า แต่กูจะไม่ลงหน้าให้เท่ากับคอ เพราะว่าด้านในกูขาวนะคะ กูจะดำแค่คอตรงนี้ <laughs> ซึ่งอันนี้คือการแก้ปัญหาของเรา มาต่อกันที่แป้งนะคะ อันนี้ก็คือเปิดโต๊ะคือแป้งแล้วก็ไปเจอ <laughs> เป็นของ เอ อาร์ Peachy Glow Powder นะคะ ตัวนี้ย้ำเฉพาะจุดนะคะ ตรงไหนที่แบบต้องการแบบแน่นๆ จิ้มเข้าไปค่ะ กดเข้าไป แน่นเข้าไป ยาวไปยาวไป คนเดี๋ยวเราจะลงพร้อมกันไปเลยก็คือตาแก้มปากนะคะ ใช้ของนามิเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ Lip and Cheek นะ สีแดงเบอร์กันดี้ ขอลงปากก่อนได้ไหม เห็นไหม สวยมาก แล้วก็ตานะคะ ตาจะเน้นหางนิดนึงนะ ค่อยๆ tap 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 นะคะจากหางตาแล้วก็ไล่มาหัวตานะนี่ทุกคนคือเขาเกลี่ยได้นะเกลี่ยง่ายด้วยแล้วก็ตาล่าง เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดนะคะไอ้พวกที่แบบเลยๆแล้วก็ลงแก้มเลย นี่นะคะก็จะประมาณนี้เห็นไหมขอแบบพาดจมูกนิดนึงละกันให้ดูแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน่าทะนุถนอมนี่ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเซตแป้งเพิ่มเติมได้มันก็จะพอดีมากขึ้นส่วนเบ้าตานะคะทำแบบนี้ได้คือเทคนิคง่ายมากทุกคนใต้ตาก็เก็บแบบนี้เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวกุ๊กขอเขียนคิ้วกันก่อนนะคะใช้ของตัวนี้เลยเพิ่งได้มาลองไม่นานแต่ใช้ดีนะเป็นของ Music Flower ใช่ไหมตัวนี้นะคะเก็บกล่องไว้ให้ดูนะด้านในของเขาจะมีสองสีนะคะเป็นสีดำแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มีแปรงให้สองอันเป็นแปรงที่แบบสำหรับเขียนคิ้วตัวนี้กันน้ำติดทนนะทุกคนทั้งวันดีเลย นี่กูจะเขียนประมาณนี้ก่อนสองข้าง นี่เห็นไหมประมาณนี้นะคะกุ๊กจะเขียนหางคิ้วเข้มๆแล้วก็มาถึงกลางคิ้วครึ่งคิ้วครึ่งคิ้วไม่ใช่ครึ่งคิ้วถูกแล้วตึงโป๊ะ <laughs> เสร็จแล้วจะใช้แปรงนะคะในการเกลี่ยนะเกลี่ยแบบนี้ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยในส่วนของกลางคิ้วก่อนแล้วก็มันจะได้ติดขนแปรงมานะคะแล้วเราก็ปัดขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นการไล่สีที่แบบอือเวอร์มากเป๊ะมากสวยโพดโพเลยทุกคนเห็นไหมทุกคนคือแต่งง่ายมากเนาะ เนาะ เสร็จแล้วจัด eyeliner เลยค่ะสีดำคมเข้ม วันนี้กูจะเขียนแค่ตาบนนะ กูก็ใช้สีน้ำตาลนะเขียนแบบขอบตาล่างไปเลย ต้องเป็นน้ำตาลที่แบบอ่อนๆเท่านั้นเขียนเหมือนไม่เขียนแต่ก็เขียนมาจ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเหลาดั้งกันนะวันนี้ขอแบบดั้งแบบไม่บาน เก็บปีกนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยก่อนนะคะ <laughs> ได้เด้อได้เด้อทุกคนดูความพุ่งของเขาและทันใดนั้นนะคะเราก็จะใช้สีแบบออกครีมครีมลงตรงนี้แล้วก็ตรงสันพุ่งเร็วพุ่งเร็วต่อไปเราจะมาปัดขนตานะคะใช้ของตัวนี้ของ โอ ทู โอ นะกูจะปัดตาเสร็จที่เหลือก็ปัดคิ้วต่อนะคะอันนี้คือ step เดิมๆที่ทำตลอดนะ ตาล่างนะคะใครที่อยากให้ยาวก็ปัดประมาณ สองสาม รอบนะปัดซ้ำๆนะคะ แล้วก็ contour นะคะกุ๊กใช้ของเมอริสกานะ เห็นไหมคะทุกคนคือเราจะเน้นแบบปากเข้มๆตาแบบระดับกลางแล้วก็แก้มอ่อนๆคือถ้าแดงด้วยกันทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบแดงเกินไปเนาะเดี๋ยวกุ๊กเพิ่มสีปากนิดนึงนะคะแล้วก็กุ๊กจะทาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆให้แบบคล้ายๆแบบออกแนวเกาหลี ขอบมันจะแบบเบลอๆนะคะ เดี๋ยวกูจะติดขนตานะคะเป็นของแมนชองแล้วก็เดี๋ยวจะวาร์ปมาให้ดูค่ะ
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนเป็นไงบ้าง finish look นี้นะคะมัดผมแบบ รวบตึงไม่มีใครถักเปียให้นะคะก็เลยได้ทรงนี้แต่แบบ fierce fierce ฟาดฟาดห้าวห้าวแสบๆนิดนึงเปรี้ยวๆดูดันนะคะนี่นะคะทุกคนกุ๊กไปติดตาสองชั้นแล้วก็ติดขนตาเพิ่มเติมนะขนตาก็จะมีความแบบบางๆนะคะแต่มีความยาวแล้วก็ฟุ้งนะนี่แล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะคะใครที่อยากให้หน้าดูดุก็ contour เพิ่มได้นะคะเหลาหน้าให้แบบโครงหน้าชัดๆนิดนึงแค่นี้ก็คือแบบฟาดมาก เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยถูกใจไหมแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ